สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเรามาจับขโมยกันค่ะ ขโมยตัวแสบมากนะคะทำลายบอนสีเราจนยับเยินนะคะ เจ้าขโมยตัวนี้นะคะ เราไปดูกันค่ะว่าไอ้เจ้าขโมยตัวนี้มันร้ายขนาดไหนค่ะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะ ฝีมือเจ้าขโมยตัวร้ายเราต้องไปจัดการนะคะเพื่อนๆดูสิ ไม่สลดค่ะ ไม่สลดนะคะ กินเต็มที่ค่ะ ตัวอ้วนมากนะคะ ขนลุกมากเลยนะคะ อันนี้คือโจรนะคะ โจรที่มาทำลายบอนสีของเราไปเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เขาไม่สนใจนะคะ เรามองเขาเนี่ย เขาก็มองตาเราแป๋วแป๋วแป๋ว เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเขาดีนะคะเพื่อนๆ ตัวเขาก็น่ารักจริงๆนะคะ ตัวใหญ่มากแล้วก็อ้วนมากด้วยนะคะ แล้วก็หลายตัวด้วยนะคะ ช่วยกันกินใหญ่เลยนะคะ หลังจากที่กินต้นอื่นมาแล้วนะคะ พวกนางก็มาเกาะต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนนะคะ เจอเหตุการณ์แบบเราบ้างคะ และเขาก็ไม่ได้กลัวเราเลยนะคะ เขาก็ไต่ของเขาไปเรื่อยๆ กินเรื่อยๆ ดูสิคะ ตาแป๋วเลยทีเดียวค่ะ ขนลุกเลย ถ้าเพื่อนๆมีวิธีจำกัดยังไงนะคะ ส่วนส่วนเรานะคะ จะจับเขาไปปล่อยตรงอื่นค่ะ ก็อยากจะบี้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่กล้าค่ะ คือหยีอะค่ะ ขยะแขยงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เราก็มีวิธีกำจัดเขาโดยที่จับเขาออกไปนะคะ จับเขาออกไปที่จากสวนเรานะคะ เราไม่อยากจะฆ่าเขาเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราก็ต้องกำจัดเขานะคะ ไม่งั้นเขาก็จะมาทำลายต้นไม้ของเรานะคะ เราเอาไปโยนในป่าก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆคนไหนจะทำยังไงนะคะ แต่ทางฟาร์มคุณแม่เป่งก็คือจับไปปล่อยค่ะ นะคะ ที่ต้นไม้ต้นอื่นนะคะ ที่เขาจะอยู่ได้นะคะ แต่จริงๆนะคะ บางครั้งเราก็แอบบี้อยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยกล้าค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ โจรตัวร้ายนะคะ อันนี้ร้ายกว่าโจรทุกตัวที่เราเห็นมานะคะ อันนี้นะคะ แต่ก็ ระวังโจรตัวจริงกันด้วยนะคะ เห็นเพื่อนๆโดนยกเขากันไปเยอะแยะเลย ตอนนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งก็เสียวๆอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าข้างบ้านโดนขโมยไปแล้วค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เวลารับชมเจ้าโจรตัวร้ายกับเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้เราไม่มีอะไรจะมาให้ดู เราก็เอาโจรตัวร้ายมาให้ดูค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ